หน่อไม้เปาะจ้า หน่อไม้เปาะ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 
ตัวนี้ฮะเอาเลยตัวเทิงน่ะ โอ้ย
โตเทิงกัน
เอาเลย
เสียงบ่เข้า อืม สองหน่อสวยๆนี่กำลังขึ้น อืม
งามครับ ไม้เปาะ
หน่อไม้เปาะพี่น้อง เอาไปใส่ได้ทุกอย่าง นี่ สวยๆเลยจ้า เราก็สิหั่นครึ่งแบบนี้เลย มันจังบ่เกะกะถุงพี่น้อง เอาไปไว้อัดใส่ตำปลา ใส่ได้ทุกอย่างหน่อไม้ตัวนี้ ปอกง่ายผมเลยบ่มีคายหน่อไม้อันนี้ สวยๆเลยจ้า อืม อ่อนคักยอดนี่ บ่มีหดบ้อง ความอ่อนแห้งบ่มีหดบ้องพี่น้องเอ้ย อืม โอ้เอาคือโอ้ลูกน้อยนี่ อืมสวยๆเลยจ้า นี่แหละเขาเอิ้นหน่อไม้เปราะ
เออเนาะ ปอก
มื้อนี้ปอกเมื่อมื้อนี้ อืมหักแตกหมด
เปลือกมันยังเหนียวเนี่ยเนี่ย เปลือกมันเหนียวเหนียวเลย
อืม
ซับแล้วหนึ่งบริขาดเลย แต่เหตุที่มันแตกเปลือกมันยังเหนียว
มันแตกหมุนหมด เสียดายเด้
โอ้ยรวมรัดตัดตอนครับโคตร สุดยอดเลย อ่าขางามเนาะ
แม่น
ยกขึ้นมายกขึ้นมาเบิ่ง เอ้ย
หน่อไม้เปราะ
เออถุงบักใหญ่
หลายโลเติบ
โอ้เอาแค่นี้ก็โอเคแล้วนี่
จ้า
ผมไม่น้อยๆโลเนี่ยเนี่ย
แม่น
ปอกเมือว่าง่ายว่าถ้าถ้าบ่ปอกก็เต็มซอบ
อืม มันยาวดิ
เอาสำนี้ก็โอเคแล้วครับ โอ้ยเอาใส่กระเป๋าจบ ไป